สวัสดีครับพี่น้องครับครัวคุณโจ้ครับมื้อนี้เมนูแรก
ผัดเห็ดเฟียง ใส่เห็ดเผาะ
ผัดเห็ดฟางใส่เห็ดเผาะ เอาเมนูทั่วทิพย์ทั่วแดนเลยครับ
แต่ผัดไม่เหมือนกับผมว่ามันหลายคนนะ
เออหลายก็เอาไว้
มันจะดูไม่น่ากิน
เออ เอาเห็ดแต่พอกินก็ได้
ใส่สามชั้น
อืมเห็ดจะครึ่งหนึ่งอันอยังละครึ่งอะไหม
อืม
เออ แล้วที่เหลือก็เอาใส่กันโลโจะ
งั้นเพราะว่าเห็ดเผาะผัดใส่หมดเลยบอก
บ่เอาเหลือไว้เครื่องมือนั่นนะร้านว่าแนวก็มาแล้วเนี่ยได้ครับ ได้ครับได้บอ
นี่ครับ
เห็นเรียกเห็นเรียกเห็นยัง
พี่น้อง FC ครับนี่เพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นเหลือสิบตัว
อันเอามาเฮ็ดกินอีก
ตัวนี้อันนี้
แต่นี่ทยอยเอามากินครับมันมันมันหลายโพด
อันนี้ อันนี้ที่ย่างครับ
อันนี้ที่ย่าง
นี่นะครับ
อย่างโอ้ยสิคำคุณน้ำอยู่ดอกเด้ออีพอ
อันเก่า อันนี้ครับ อันนี้
ที่ย่าง
ซุ้มเก่าต้องเอามาเมียนกัน
เจ้าหมักหรือว่าใส่เกลืออย่างเดียวหมักเล่นบ่เดี๋ยวจัดไปจัดไป
ก็ มีแต่เกียร์รถดีไปเท่านั้นแหละครับ มันมีจำนะ
มันแซ่บใน
อันนี้
โอ้นี่
ตัวของมัน
ซุ้ม
ป้าดนี่
อยู่แล้วครับ
ที่ได้ชุดแรกมันหาตัวดีวะ
หนูไม่ต้องหมักเยอะมันแซ่บใน
หาตัว ตัวดิ
ซุ่มมันซุ่มม่วน
ตัวของมันอยู่แล้วมันเนาะ น้ำจิ้มเจ้าเอาทิ้ง
ไอ้ หมูจานหวังหมู
เออ
จิ้มส้มอ่ะ
ไปกี่เขาเจ้าเห็ดเพิ่นฮีดเอาหอดใส่
เอาไปเอามาวันนี้ผมก็เลยโอ้
ใส่
มื้อนี้
หลาย
หนูน่ะ
มื้อนี้เข้ามา
จริงๆ
นี่
ครับชัยภูมิก็ฮีดใส่ครับ
โอ้ยคักขนาดว่าเพิ่นว่ากินได้ซุหม่องนอกจากขนพ่อใหญ่หวังมา
ครับ บ่กินแต่ขนครับ
เออ
ชัยภูมิก็ได้
นี่โคกอยู่ไหนวะ
อันนี้ อันนี้เมนูนะครับ
โคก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 
ไปผัด
พวกคุณโจร
เห็ดนางฟ้าใส่เห็ดเผาะ
โคกอยู่
เห็ด
เห็ดเฟียง
ไหน
เฟียง
เห็ดเพียง
ครับ
นี่ถ้าผมไปซื้อเที่ยหนึงอยู่อันหมองไอ้หมองตีนผู้แล่นค่า
เพราะกับข้าวหลวงพี่จะมาอีกอยู่
อันแม่ค้าแม่ค้าอันเห็ดเห็ดไอ้เห็ดพอยังบ่ครับ เห็ดพอมันแล้วเด้อยังแต่เห็ดเพียงพะนะเจ้าหุ่นบอกสิเนาะคนใส่พุ่มเนาะใส่พุ่มอะ
แม่น ผมก็บอกจังที่ละเห็ดเปียง
เห็ดพอมันแล้วยังแต่เห็ดเพียงมาเนี่ยก็สิว่าไหมผมหัวว่าซั่น
ผมบอกจังที่ละเห็ดเปียง
มาแม่มาแม่มาแม่คุณสุทธินันท์
แล้วแล้วปกติเขาเอื้อนเห็ดหยังซะน่ะ
ก็เห็ดฟางล่ะ
เห็ดฟาง
ก็เห็ดเพียงนี่แหละแต่ว่ามันสำเนียงสำเนียงใส่พุ่มแหม
คนไทยคนไทย บ่บ่
เอาเห็ดเฟียงนะบ้านผม
คนไทยเขาเอิ้นเห็ดฟาง
คืออันเห็ดเพียง
แต่บ้านผม
ข้อยก็ยังว่าเอาคือว่าเห็ดเพียงเอาเห็ดเพียงดัวยังว่าอีกอยู่ดิ
แต่บ้าน บ้านผมเอิ้นเห็ดเปียง
เอา
เห็ดเพียงดัวมานี่
เอาเพิ่นเพาะเฟียงมาเด้เพาะเพาะมาจากเฟียงน่ะ
อ๋อ
เฮ็ดจากดิน
นี่เด้บ้านซุ้มนี่เด้บ้านปลูกเห็ดเฟียงอ่ะ
บ่พวกผม
บ้านอาจารย์นกคุมเนี่ย
พวกผมมีอะไรเฮ็ดเห็ดอะ
นี่
ครับเฮ็ดเห็ดไข่อ่ะเบิดหมู่บ้านอ่ะสองหมู่บ้านกะกะมากะ
ที่ไปขายน้ำตลาดไทยแต่แม่นเบิดละ
โอ้ยเขาพี่ปอบยังเห็ดเป็นตัวแนวเนาะ
ครับ
เอ้าผมเฮ็ด ให้เบิ่งก็ได้
เฮ็ด เฮ็ดเป็นเบิดเฮ็ดบ่เป็นแต่ลูกหมอเนี่ย
ทางคุมเป็นเป็นเป็นสุแนวครับอยู่นี่ยังแนวเดียวว่าเป็นครับเบาหวานบ่ทันเป็น
ครับ โอ้บ่อยากเป็นหรอกครับ
บ่ บ่เฮ็ดลูก
โอ้เห็นลูกเห็นว่าเป็น
บ่อยากเป็นบ่อยากเป็น
บ่เป็นบ่เป็น
โอ้ยเฒ่าผีปอบมันจะซัวคักเนาะ
บ่อยากเป็นครับบ่อยากเป็น
ซัวคือข่อยเนาะ
อยู่ตัวผู้เดียวอยู่เนี่ยเฮ็ดบ่เป็น
เอาเกลืออยู่เลยวะ
ของผมนี่
เดี๋ยวมันฝั่งโน้น
แม่ละสองละสามแล้ว
นี่แหละครับพ่อคุณโจ
อันเป็นเอาแม่ก็เอาแม่เด็กน้อยบ่เป็นเอาต้องเอาแม่
อันนี้บ่ บ่มีไฟมืดจังเลยเอากากมะพร้าวปิ้งจังหอมอันไหนอีกเอากากมะพร้าวปิ้งหนูอะ
เออ เห็ดเห็ดฟางนี่
ล้นล้นล้นหนู
เห็ดฟางนี่เห็ด
โอ้รถหนู
เห็ดฟางนี่เห็ดจนเขาเก่งแล้วครับตอนนี้
นี่เราอยู่ชัยภูมิเลยเท่านี้เราอันชัยภูมิอยู่อำเภอไหนครับ คุณสวัสดิ์แก้วอารามอยู่อำอยู่อำเภอไหนถามเนี่ย
อ้าว
อืม
ไปเห็นเข้มแล้วพอกินจางบ่ได้
มันนั่งเฝ้ากองไฟคือซั่นน่ะ
เพิ่นว่า
เหงาบ่มันคิดฮอดลูกฮอดเมียบ่น่ะเชียน
คิดฮอดน้องนอนบ่อิ่มเต็มตาพะนะผวาน้ำตกคมหักใจเหลืองจนเป็นไข่พะนะ
โอ้ นี่กินข้าวรอบสองรอบสามแล้วเนี่ย เอ้ย
ที่ป่าไว้มักมักที่ป่า
เอาเอาเอา
เฮ้ยนะเจ้าว่าพักอีกทีนี่ฮั่นความ
ดีแล้วกินได้อะ
เดี๋ยวขึ้นไปเร็วแท้
ฟังหวาเนาะ ก้อมกันจนฮอดห้าทุ่มละ ไม่เต้า
เออแซ่บคักปลาขอนบ่ไปเอาน้ำพวกผมเลย
เศร้าเลยไป ใส่แล้วบอกห้าอาบ
เดินมาเด้อครับ
บ่อย
มากลับมากองไฟอีกแล้วครับ
เสียงว่าอย่าง เมื่อมันของขาดของมันขึ้นเลย
ให้เบิ่งอีกครับ
ตามมันยางมา
ย่างหนู
ไม่อยากให้ไปเรื่องนี้เลยห้านี่
มักแล้วยัง
ตอนนี้ตำเคียง
เออ
บ้านสามคนท้องโน่นโผพะนะ
นี่ใส่ซอสหอยไปแล้ว
เออเดี๋ยวเบิ่งผลงานนี่เป็นจั่งใด
ต้องห่วงละดูดนิ้วแล้วล่ะ
นำ
เอ้า
รุ่น
ถึงน้อยบ้านใดแล้วเนี่ย
เฮ้ยบักล้านคนเก่ากลับมาจากบ้านแล้วเว้ย
จริงเหรอ
<laughs> บักนึงนั่นไปลาวแล้วมันมา
รสดีนะ
บักใส่กางเกงยีนซุมื้อนะย่านดำนะ
โอ้
อื้อฮือแก๊ส FC ซื้อมาให้นี่แฮงดีดีครับ
เป็นร้อยแล้ว
จวดจ๊าดฟาดบึ้มเลย
น้ำก็คือปิดยางนั่นแหละนั่นเป็นบักห้าอำเลยกูจัดหัวปอมนึกว่ากูดูถึงตัวหนึ่ง
เออ
แล้วครับ
เออ
เวลาเจ้ากินปลาสุกว่าน่ะมันต้องกรอบดีพอน้ำย่อยสดๆเลยเจ้าลึกเข้าไปในห้าห้าที่ดังเลยวะ
อืม มันฟังเรารู้เรื่องบ่พ่อ <laughs> หนีสิหมดฮัดหนูสาแก้วเว้าลาวกันนี่แหละวะ
ถ้าพูดอะไร
ไถเนี่ย
ตัวหมา หนูนั่นหมา
ไถตาเที่ยวเรา
หาต้องเว้าไทยท่านดอกหนีหนีไป
ว่าไถด้วย
อย่าเข้ามานะเหมือนในคลิป
ท่านว่า อย่าเข้ามานะท่านว่า
ระวัง
จวบ
จวบนะ
เออจวบนะเนี่ยมันต้องเป็นตาย่านนะไหมมาอืมหนีทานฟังลาวบ่รู้เรื่อง
จอดใส่บักกัดเลย
ได้ละ รอมันร้อน เดือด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 
หาแนวคุมบ่บ่ต้องคุมเลยแม่นบ่
ไม่ต้องคุมมันเดือดเดือดเดือด
โอ้แค่นี้อ้ายก็
เฮ็ดแล้วก็ตัก
โอเคแล้วนะโจ้
นี่บ่
ครับเดี๋ยวใส่บุคลา
ของอ้าย
ตักแบ่งไว้
คนละพา
ของอ้าย
ลาด
จบเลยเด้เนี่ย
อืมแซ่บอยู่
อ้ายมักเห็ดเนาะ
นั่นน่ะ
เอาไว้ เอาไก่มาแลกเอางัวมาแลกก็เอาเนี่ยบ่ยอมเนี่ยคนมักเห็ดอะกินเห็ดทุกชนิดทุกยี่ห้อ
ขอแค่เป็นเห็ดอะ
มึงคิดเออมึงคิดสภาพว่าอ้ายจ้างคนให้พาอ้ายขึ้นไปหาหาเห็ดเทิงภูน่ะ
หาเห็ดอะ
เออ จ้างทุเรียนสองหน่วยอะ เขาพาจังพาขึ้นไปน่ะ
อืม ต้องไปพาการการหาเห็ดอะ
จังไปเห็นเออ เอออ้ายอยากรู้ว่าเห็ดน่ะมันเกิดจั่งใดมันเป็นจั่งใด
เคลียร์เคลียร์หาเอาเด้อผมก็ไม่
เออเขาพาไปเคลียร์
เคลียร์ตามใบมงใบไม้
เคลียร์หาแล้วก็เห็ดระโงกเห็ดหยังมันเกิดอยู่หม้องหม้องมันเคยเกิดทุกปี
ครับ แม่นผมเห็นแล้วมันจะมอง
เออมันมี
มันเคยเกิดคนถ้าคนเขารู้นะ
เออเขาว่ามันมีเชื้อมีหยังอยู่นั่นมันก็สิอยู่นั่น
เขา แม่นเขาเขาจะเดินดูดูไปหาตรงนั้นเลย
เออ
เขาจะไม่ไปหาซุ่มหาเหมือนเรา
แล้วก็ไปหาเห็ดขมยูคาอ้ายก็เลย โอ้อย่างงี้นี่เองกะว่าถ้าถ้าถ้าเราหลงป่าได้รู้ยี่ห้อ เห็ดยี่ห้อนี้กินได้บ่ได้จั่งซี้นะ
อืมก็เปิดได้เดินป่า
แม่นเพราะว่าบ้านเจ้าของก็อยู่ในตลาดเนาะมันบ่ได้
มีใบผักใส่อยุ่นบ่นี่
นั่นเนาะ
มีใบกะเพรา
นี่ครับในโหระพา
เขียว
ในโหระพา
อ๋อโหระพาอย่างดีครับอู้โจ้บ่เอาไว้ใส่อันมันนำมื้ออื่นนำเลยบ่
เออ
อ้ายว่ามันบ่หลายโพดบ่ปานนั้น
บอกบอกผมก็นั่นแหละผมคิดว่าจะผัดหมดเร็วเด่นหมด อันนี้ไม่ผัดไม่หมดแล้วนะใส่เหลืออยู่
เออ เออเหลือไว้โลดเหลือไว้โลดเตรียมเครื่องอ้ายกินเองบ่มีคนกินเดี๋ยวอ้ายกินเองผัดมื้ออื่น
ป้าติ
เนาะคือเว้าคือว่าซั้น
บ้า
เหมือนกันแล้วเนาะ
มาที่ข้อยสิกินอยู่ว่าติ
ของมักด้วยเห็ดผม
บ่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 
มาวันนาอีซี่จูหมูกิน
เพราะเห็ดมันต้มแล้วมันต้องนาน
เปาะแต่เปาะ
มักก็มักบ่เท่าอ้ายดอกอ้ายมักกว่า
โอ้ยลืมเอาอันลืมโอ้ยแต่บ่ใหญ่นี่ก็ยากแล้วนะมันลืมเอาอันนั้นนี่ไอ้พี่ชายเพิ่นไปห่างอันนกไก่นาได้ไหมไอ้นกอิหยังก่อน
อ้าอ้าเชียนเอ้ยเชียน
นกเป็ดนั่นได้ไหม
ๆมันเป็นน้ำเดี๋ยว
อืม
เพลงเพลงเพลง ครับ <laughs> ถ้ามาอยู่ในวงนี้เขาต้อง <laughs> เขาต้องเริ่มรู้แล้ว ครับผม
เป็นเป็นไรยังหัน
ครับผม <laughs> กดไลค์แล้วต่อไปกดไลค์ได้ไหมได้กดไลค์อืม
เดี๋ยวหมูสามชั้นไหมผมเลยถ้าจะผัดอีกไหม
เอาเลย
เหลือไว้จะเส้นหนึ่งก็พอละ
คุ้มเอาเอาไปเลย คุ้มอย่าลืมเหยียบหมูไว้ให้มันนะเด้อ
โอ้ก็มันด้วยเห็นมันโดดเตะไว้แล้วดิ
โอ้โจ้งมาทันได้หมักด้วยนะ
มันเกี่ยว
อันไหน
หมูไอ้ที่ซื้อมาน่ะ
มากดซอยจักหน่อย
ซื้อได้สามสั้นเดียว
มีแต่สาม
หรือหมูหรือหมูย่างมา
จังเดียวลุงดูเสื้อลุงกับไปชิมต้องไปเสื้อ
สามชั้นนั่นแหละก็ย่างได้เหมือนกัน
อ๋อ
อันนี้มันย่างในเบิดละไม่ได้เกี่ยวหรอก
โอ้
สามชั้นละยางแสบยางกรอบ
แม่นอยู่
โอ้นั้น โอ้
มี
อีเห็นตอนคุกบ่เนาะ
เนาะคันบ่อันนั้นเด้อั่นใส่อั่น
เห็นบ่เนาะเนาะ
เห็นเห็นเห็น
ถังอบไม่แห้งก็แซ่บเลย
ทันบ่เนาะ
เอา
อืม
ๆเลิก
มา
นะตะวันเสร็จ้แล้วกินด้วยกัน
โอ เอาไผ่นั่นละกินเลยกินได้เลย
ย่างเลยผม ผมย่างเลย
อ่ะสุกแล้วไอ้กุ้งไม่
ครับ
ไฟแหน่
ได้ทำอะไรต่อมันบอก
อย่าง
ย่าง
ประมาณห้าทุ่ม
ย่างกินเที่ยวผมย่างกินตัวตัวลูกหมูหนูเบิ่งดู
ครับ
หาหม้อไปเลยไปเลย
อ่าคลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้นะครับพี่น้องครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวไปหยามหนูก่อนบัดเนี่ย
เอา